การประกอบของค่าย Blokees นี่ก็ไม่ถือว่ายากอะไรเลยนะค่อยๆไปนะเอาให้ตรงร่อง ปึ๊บ หน้ากาก ตรงหัวแหลมๆ สวมเขาหน่อย อันนี้คือช่วง body ลำตัวนะครับนี่ประกอบเกาะ นี่กดให้แน่น อันนี้คือเกาะด้านหลัง ใส่เข้าไปเกาะด้านหน้า ปั๊มอีกชั้นอันนี้คือคอนะครับนี่มันจะมีบอลจอยข้างล่าง โอ้โห เสียง <laughs> ป้าบเข้าให้โอ้โหจะหักไหมเนี่ย เกาะกระโปรงโคตรงดงาม นี่ค่อยๆต่อขาโอเคยัดไป อย่างแน่น โอ้โหมันฝืดมากเลยนะโอ้โหของใหม่ให้มันดังกึ๊บ มาตัวนี้ก็เป็นปลายเท้านะข้อต่อปลายเท้า ใส่ยากใส่เย็นครับ <laughs> โอ้โหเข้าสักที สวมเข้าไป สุดท้ายก็หัวเข่า เป็นบอลจอยนะ งาม อันนี้ก็ประกอบแขน ข้อมือนี่ ค่อยๆหมุนนะครับ มาเริ่มประกอบที่ขาเข้าไป นี่ ใส่เกาะกระโปรง โอ้ ยัด body เข้าไป อย่างแน่น โอเคนี่ประมาณนี้ เปิบเข้าให้นี่ ซีล็อกนะครับ ปึ๊กอันนี้มองเห็นครับง่ายหน่อย <laughs> มาสุดท้ายใส่หัว อัชโชเป็นอันเสร็จพิธี Aldebaran Taurus โอ้โหอย่างว้าวอ่ะ โอ้โหโคตรเท่